ณโลกอันมืดมิด ยังมีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ พวกเขาคือซูเปอร์ฮีโร่ ดูตัวแด่หน้าสิงอนก่อนแหม ไม่ได้คุยกับไอ้คาวบอยอยู่นะฮะไอ้เหี้ยนี่ไปไหนวะ ฮะ โอเค เดี๋ยวพี่นำเองน้อง ถุย พี่นำเองว่างั้นเถอะ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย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 นี่พี่นำเองบอกแล้วพี่นำเองน้องเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเออเอ้ยเย่เย่เฮ้ยนี่ดูพี่ตัวอย่างเอื้อนี่ เราต้องเชื่อใจกันแล้วกันเฮ้โอ้ยเหม็นปากเฮ้ยจ้าเออจ้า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  ฉันคือ super man ข้าต้องรีบไป เมียข้ากำลังจะคลอดลูกไปใช่แหมเช้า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  ดาวคริสตัลต้องการข้าถุย <laughs> ดาวข้าไปไหนแล้ว ตอนนี้ข้าอยู่ที่ดาวโลกข้าต้องปกป้องโลกไว้ได้เจ้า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  H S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  หัวขาวเราจะมาไฟกับข้าไม่ใช่ละ กูก็นอกเรื่องไปเยอะเลยเนี่ย มา ทำไมมันง่ายขนาดนี้ภารกิจแรกก็ง่ายอยู่แล้วสิ เออ เจ้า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 นี่พวกเจ้านี่ลุมฆ่ากันเหรอฮะเออเอาลำตาไปกินนี่สายตาพิฆาตอธรรม ยังไงหมดยังยังเหรอนี่แน่นี่แน่ ไหนอีก นี่แน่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  ข้าต้องรีบไป พอร้านแฮมเบอร์เกอร์กำลังจะปิดแล้วไม่ใช่ เอสโอ้ยไม่โดนอีฉันคือ super man ฉันจะพิฆาตอธรรมให้ได้เออเฮ้ยเฮ้ยเจ้ากูบ่นอะไรกูวะเนี่ย super man ก็ต่อยต่อยครับเจ้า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 โอ้ยเจ้าโอ้ยใครยิงกูใครยิงกูเมื่อกี้บอกมาผมไม่ได้ยิงครับไอ้นั่นมันยิงขอโทษแล้วกันเอ้ยมึงจะไม่ยิงกูยิงกูจะไม่ทำไมทำไมยิงกูไม่ใช่นาสงกรานต์ถือปืนฉีดน้ำทำไมเอ้ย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  ไม่ตายไม่ตายเอาให้อีกหมัด ตายไหมตายแล้ว โอ้พี่บิ๊กเปิมมาทำไม อีแล้วไอ้เหี้ยไหนยิงกูมึงยิงกูทำไมฮะมึงยิงกูทำไมฮะ เป็นผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่สิหนูนี่อาจย้ำๆซ้ำๆเติมๆแฮ่ <laughs> จบท่านี้เลย super man นะ mission clear